เริ่มต้นกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลพยุหคีรีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานในการเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอพยุหคีรีเป็นเหตุให้บ้านพักอาศัยของประชาชนจำนวน4รายและในพื้นที่ของอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์จำนวน1รายได้รับความเสียหายค่ะ
ส่วนที่บริเวณหน้าเสาธงหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ครับนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานนำเคารพธงชาติไทยสวดมนต์ไหว้พระและถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการบุคลากรของส่วนราชการและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการเป็นข้าราชการที่ดีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอชุมแสงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลพิกุลเทศบาลเมืองชุมแสงได้นำรถแบ็คโฮเร่งกันขุดลอกคลองจระเข้เผือกที่มีความยาวหลายสิบกิโลเมตรเพื่อกำจัดวัชพืชค่ะที่ปกคลุมอยู่จำนวนมากไม่ให้กีดขวางทางน้ำป้องกันไม่ให้น้ำล้นคลองเข้ามาท่วมพื้นที่ทางการเกษตรพื้นที่ชุมชนจนทำให้ชาวบ้านและพี่น้องเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดพิจิตรครับว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดพิจิตรปี 2567 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ร่วมกับกระทรวงแรงงานเพื่อเป็นการรับทราบสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการครองชีพแรงงานสังคมและพิจารณาเสนอความเห็นเกี่ยวกับแนวทางการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัดพิจิตรที่ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพิจิตรชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดพิจิตรโดยมีนายสุชัยชาญวิการแรงงานจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรเข้าร่วมประชุมด้วยครับ